ห้า เทคนิคนะคะจะเลือกทานอาหารอย่างไรดีนะคะ เพื่อให้ระดับไตรกลีเซอไรด์กลับมาอยู่ในสมดุล ข้อที่หนึ่งค่ะนะให้ทานอาหารนะคะที่มีโอเมก้าสามสูงนะคะ ได้แก่กลุ่มอาหารที่เป็นปลานั่นเองค่ะ ปลาของไทยเราก็มีนะคะ ปลาช่อนเนาะ ทานปลาแซลมอน ทานปลาทูนะ ปลาทูไม่แพงนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะ แนะนำนะคะ ทานปลาทูนะนะคะ หรือถ้าทานจากธัญพืชนะคะ ก็ได้แก่งาม้อน เมล็ดเชียเมล็ดฟักทองนะคะ โอเมก้าสามนะคะ มีส่วนในการที่ช่วยลดระดับของไตรกลีเซอไรด์ลงได้นะคะ ข้อสองค่ะ ให้ทานไขมันดีจากพืชนะคะ เช่น ในอะโวคาโดนะคะ ในน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าวเนาะ แต่เราก็ต้องเลือก น้ำมันให้ถูกต้องนะคะ ให้ถูกต้องกับประเภทของอาหารที่เราจะทำนะคะ ให้เหมาะกับการผัดการทอดหรือว่าทานสดแบบนี้นะคะ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามนะ เพื่อให้สมดุลของไตรกลีเซอไรด์กลับมานะคะ ต้องทานเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะ แนะนำให้ทานเป็นเนื้อปลาอกไก่นะคะ และเนื้อไก่ที่ไม่ติดหนังไก่นะคะ ข้อสี่ค่ะ อาหารที่แนะนำนะคะ ทานถั่วเปลือกแข็งนะคะ เป็นการเพิ่มไขมันดี เพิ่มกากใยอาหารด้วยนะคะ เช่น เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ถั่วลิสงพิตาชิโอ แอลมอนด์ แมคคาเดเมีย พวกนี้นะคะ แต่ว่าแนะนำค่ะว่าทานหนึ่งวันนะคะ ไม่เกินหนึ่งกำมือหรือประมาณ สามสิบ กรัมนะคะ ข้อห้าค่ะที่แนะนำนะคะ ให้ทานข้าวแป้งที่ขัดสีน้อยที่สุด ผ่านการขัดสีน้อยที่สุดนะคะ และทานผักและผลไม้ที่ไม่หวานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะนี่อยากแนะนำให้ อ่า เราใช้เรื่องของหลักของจานอาหารสุขภาพนะ อ่า เรียกว่าหนึ่งจานนะคะ หนึ่งจานกินข้าวของเราเนาะ ไซส์ประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วนะคะ ในเราจะไม่ทานอาหารแบบกินจุบกินจิบระหว่างมื้อนะคะ เราจะทานให้จบเป็นมื้อๆไปแบบนี้จะดีกับสุขภาพของคุณมากที่สุดนะคะ อ่า ในหนึ่งมื้อของคุณนะคะ จานหนึ่งใบเนาะ ให้คุณแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเลยนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วน เท่าๆกันแบบนี้นะคะ และสองส่วนค่ะ สองส่วนก็เรียกว่าครึ่งจานเนาะ ให้เป็นส่วนของผักและผลไม้ที่ไม่หวานนะคะ ดังนั้นค่ะในหนึ่งมื้อนะ ให้เราหันมาทานอาหารแบบนี้นะคะ เป็นผักผลไม้สองส่วนนะคะ ก็คือครึ่งจานนะ แล้วอีกหนึ่งส่วนค่ะ ก็คือหนึ่งส่วนสี่ของจานตรงนี้เนาะ ให้เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะคะ เป็นข้าวแป้งที่ไม่ขัดสีนะคะ ไม่ขัดสี และอีกหนึ่งส่วนที่เหลือค่ะ เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดี โปรตีนที่มีคุณภาพดีมาจากอะไรได้มั่งนะคะ มาจากเนื้อปลานะคะ มาจากอกไก่ มาจากไข่ขาวเหล่านี้เป็นต้น และ ส่วนของไขมันค่ะทานได้บ้างนะคะเล็กน้อยเนาะเมื่อกี้อย่างที่เราคุยกันว่าให้คุมนะคะปริมาณของน้ำมันที่ทานไขมันที่ทานเนี่ยวันหนึ่งทานไม่เกินหกช้อนชาต่อวันนะคะก็จะช่วยเรียกว่าส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดของคุณได้ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆนะคะในการดูแลสุขภาพนะคะเป็นข้อมูลที่ผ่านการรวบรวมค้นคว้าและเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะเรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้